สวัสดีค่ะแม่ค้าออนไลน์ ทุกท่านค่ะ วันนี้คอร์สออนไลน์ 97 จะมานำเสนอ นะเปิดเผยเคล็ดลับ การเรียน 5 วัน 5 คอร์สมีอะไรบ้าง วันที่ 1 ค่ะจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ อย่างมืออาชีพค่ะ มีโค้ชสอน ให้เข้าใจ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ วันที่ 2 จะเป็นการตกแต่งภาพ ก็จากโปรแกรมง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ ไม่เคยเป็นก็ใช้เครื่อง มือถือเครื่องเดียวทำได้ค่ะ ต่อไปค่ะ วันที่ 3 จะเป็นการเขียนคอนเทนต์ คอนเทนต์ดี คอนเทนต์น่าสนใจ ก็ดึงดูดความสนใจ ให้ลูกค้านะคะหลงไหลได้ นะคุณแม่ปันของเรามีเคล็ดลับดีๆในการมาสอนการเขียนคอนเทนต์ค่ะ สำหรับวันที่ 4 เป็นการสร้างแฟนเพจค่ะ แฟนเพจ น่าดูน่ามองอ่านปุ๊บติดใจปั๊บ ต้องนี่เลยค่ะ โค้ชเราเก่งมาก เรียนเหมือนจับมือทำเลยค่ะ สิ่งสำคัญของการขายออนไลน์ค่ะ ในวันสุดท้ายเราจะมีการสอนการยิงแอดโฆษณา ซึ่งเป็นหัวใจหลักของ การขายสินค้าออนไลน์ ถ้าใครสนใจ สมัครเข้ามาได้เลยค่ะ มีเรียนทุกวันจันทร์ถึง วันศุกร์นะคะ เรียนผ่านซูมค่ะ ง่ายๆ มีครูพี่เลี้ยง คอยให้คำแนะนำตลอด สนใจทักมานะคะ ขอบคุณค่ะ